ต่อกันอีกหนึ่งร้านนะคะ จะได้แบบว่าเรียกได้เรียกน้ำย่อยยามเช้า
หิวหิวหิวกว่าเดิม
อ่
หิวกว่าเดิม
อีก
า
อีกร้านนี้โอชาค่ะ เขาเอาชื่อลูกชายคนโตนะ มาผสมกับโอชา
อ่า
ก็เลยกลายเป็นป๊อกโอชานั่นเอง
อ่า
ใครมาร้านนี้บอกเลยว่าอิ่มป๊อกป๊อกเลยคุณ
ทำไมอ่ะ
ป๊อกอิ่มป๊อกป๊อก
เพราะว่าอร่อยมากๆ ทั้งโจ๊กทั้งปาท่องโก๋นะมันเข้ากันดีเหลือเกิน
อ่า
ไปดูกัน
เช้าเช้าแบบนี้เราจะนำเสนอร้าน
ปลาต้องโก
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่ เนอะ
บอกเลยว่ามันได้มาก
ยิ่งหิวหิว
เช้าแบบนี้คือ
โอ๊ย
อันนี้นอกจากทำร้ายเราแล้วทำร้ายคุณผู้ชมด้วยนะ
ใช่
หิวมาก
ปาท่องโก๋ทอดกรอบๆนะ
แล้วตัวใหญ่
โอ้เนอะเนอะเนอะ
หอมๆตัวใหญ่
ร้านนี้เป็นปลาต้องโกะตัวใหญ่แม่
ใช่ร้านนี้นะคะ
เนื้อทอดแบบ
อยู่ถนนราชดำเนินค่ะ
โอ้โห
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเปิดบริการมาตั้งแต่ปี
อ๋อภาคใต้อ่ะ
สี่สิบ แล้ว สองห้าสี่ศูนย์
เป็นปลาต้องโกะตัวใหญ่
เออเออเออ
ก็คือรวมๆเนี่ยยี่สิบสี่ ปี ช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ เน้นปาท่องโก๋อย่างเดียวขายดีมากเพราะว่าแป้งเขาเนี่ยจะเป็นแป้งสูตรพิเศษ
อ่า
ว่าแหละ
มันจะกรอบๆเนอะ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันทุกวัน
ดูสิ
ปาท่องโก๋ก็เลยหอมแล้วก็ไม่เหม็นหืน
โอ้
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ย
กินกับชากาแฟหอมกรุ่นโอ้โห
ดีเออเออเพราะตัวใหญ่แล้วใส่ตู้แบบทอดใหม่ๆน่ากิน
มันได้มันดี ไปไปมามาเปิดเพิ่มเลยแล้วกันนอกจากปาท่องโก๋เนี่ยนะ
ค่ะ
อ้าว
คะเมนูหวานต่างๆ
มีอย่างอื่นกาแฟกาแฟ
ยามเช้า เขายังมีอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดโจ๊ก
อยากกินแบบเนี้ย โจ๊ก
นู่นเห็นไหมโจ๊ก
อืม
โจ๊กหมู
นี่ไง
ใส่ตับกระดูกหมูอ่อนลงไปนะคะ
โอ้ย
แล้วก็เนื้อโจ๊กเนี่ยนุ่มมากๆ
อุ้ยกระดูกหมูอ่อน
น้ำซุปกลมกล่อม ใช้เวลาเคี่ยวหลายชั่วโมงมากๆ ถือว่าเป็นเมนูร้านที่แบบว่ายามเช้ามากๆที่ควรลอง
โอ้ยซาลาเปา อ่ะ
แล้วก็ยังมีซาลาเปาไส้ต่างๆ ขนมจีบนะคะ ติ่มซำนะคะ บะจ่าง รวมไปถึงก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็เกาเหลากระดูกหมูด้วย ร้านนี้เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่ง
น่ากิน อันนี้บ้าจ่าง
จนถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อันนี้อะไรอะก๋วย
หกโมงครึ่ง
ก๋วยจั๊บ
จั๊บเหรอ
อาหารเช้าเลยไงกรุงเทพอะร้านอาหารเช้า
ใช่
เฮ้ยเหมือนบักกุเตเหมือนกันนะน้องเนาะ
น้อยมากเลยอะ
ใช่
เหมือนต่างจังหวัดอะเขาจะเน้นเรื่องร้านอาหารเช้าเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเป็นเหมือนพวกเรา
โอ๊ยตายละ อ่ะ
คือตื่นเช้ามา
ตามไปตามไป
เออ
ขอดูรายการนี้หน่อยว่าวันนี้จะมีไอเดียทานอะไร
อ่ะจริงจริง